ค่ะตอนนี้นะคะพี่บิวก็กำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ บอกเลยเลยว่าขอคิวพี่บิวนะคะ เมื่อสองปีที่แล้วนะคะเพิ่งได้นะคะ เดี๋ยวมาถามนางกันว่าทำไมถึงไม่ให้คิวไม่ยอมแต่งสวยสักทีนะคะ เดี๋ยวมาถามนางกันค่ะ แม่แม่สึกมาสองปีแล้วนะทำไมไม่ยอมมาออกรายการลูกสักทีลูกดิวนานมาก
เออ ให้ตอบไงอะ
ทำไมอ่ะ แม่บอกว่า
ไม่ก็คือตอนแรกอะ
เออ
แรกๆสึกออกมาเรายังจูนตัวเองไม่ได้ เรายังแบบว่าเรายังชินกับการเป็นนักบวชอยู่อืมอืมอืม
ค่ะ แต่จริงๆแล้วเอฟซี อ่ะสนใจนางอยากให้นางแบบว่ากลับมาเปรี้ยวแซ่บๆอ่ะแล้วก็มาปราบมันมากกี้ด้วย
เปรี้ยวคืออะไรก่อนเปรี้ยว
จักอะไร
ไม่ใช่เหม็นเปรี้ยวนะไม่ใช่เหม็นเปรี้ยวทำไมคะแม่
กลิ่นหรือเปรี้ยวอะไร
ตอนเราบวชเราวิเวกมาก เราไม่อยากให้ใครแบบมายุ่งวุ่นวายกับเรา เราก็ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวใช่ไหมทีเนี้ย
ค่ะ
คนนั้นคนนี้ก็ชวนให้ไปออกรายการให้มาแต่งตัวสวยๆทีเนี้ยเราเราเราคิดว่าความเหมาะสมมันมันยังไม่เหมาะสม
ใช่ก็จริงๆ
ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหม
ถ้าพูดถึงความเหมาะสมอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ยอมรับนะว่าชีแบบว่า
อืม
ก็คือยังยังให้เกียรติเขาเรียกว่าคราบ
ค่ะ
สถาบันใช่แม่
นักบวชเราเรียกว่าคราบนักบวชไม่ใช่แบบโอ้โหสึกมาปุ๊บพรุ่งนี้ใส่วิกเลยค่ะ แล้วก็บิกินี่หนึ่งมันก็งงปะ
เออ
ทั้ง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 ที่ตอนตอนสึกออกมาแรกๆอ่ะคนสนใจเยอะมากเลยนะ
เออ
คนนั้นคนนี้ถามบอกให้ไปออกรายการให้ไปอะไรเงี้ย
ใช่ รายกงรายการติดต่อไปเยอะ
หนูหนูปฏิเสธทุกรายการเลยบอกหนูไม่ขอใช้กระแสตรงนี้ในการมาทำให้ตัวเองแบบ
อ
มีแสงอ่ะ คือืเรารู้สึกว่าเราไปบวชเพื่อที่เราอยากที่จะไปศึกษาจริง
ม
ๆ แล้วเราสึกออกมาก็ให้มันถึงเวลาสมควรจริง
ค่ะ
ๆ ก่อน แล้วซึ่งตอนนี้รู้สึกว่ามันเป็นเวลาสมควรแล้ว เพราะว่าทุกครั้งที่ไปไหนพี่มากกี้ก็จะบอกฉันสวยฉัน
อืม
number one ก็เลยว่าโอเค
เริ่มบับไง
เริ่มบัฟ
เพราะว่าอะไร
อุ้ย
เพราะว่าตอนนั้นบิวตี้ยังไม่มีผมเพราะว่าตอนนั้นบิวตี้ยังมีผม
แรงมากไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
มากกี้ก็บับยิ่ง บับยิ่งค่ะ
เออ แล้ววันนี้อยู่กับพี่หมวยด้วยนะค
พี่หมวยโซฮอนะ
สวัสดีค่
ะ
คะ
ะ วันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ใส่ชุดขาวมาวันนี้ก็คือตั้งใจ อันนี้บิวตี้สึกแล้วใช่ไหม ต่อไปถึงเวลาแล้วค่ะ
หมวยบวชต่อ
โอ้ย
ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะไม่คุณโมซัวไม่ได้นะ
บอกบอกบุญนะคะ
อยากเห็นพี่หมวยโกนผมค่ะ
เดี๋ยว
อยากเห็นถ้า
ลูกทีมงานอยู่ไหนคะ วันนี้เอาซองมาแจกนะคะ เอาซองมาแจกนะคะ เดี๋ยววันนี้มากกี้ใส่ซองให้ด้วยนะ ขอซองละแสนนะคะลูก
โอ้ย
อ่ะ
ขอซองละแสน
ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งหมื่นไลค์พี่กี้จะโกนหัวบวชชี
ว้า
หนึ่งหมื่นไลค์และคนดู
ไม่เอาค่ะยังไม่พอ
ถ้าเทปชีบิวนะ คนกดไลค์ถึงหนึ่งแสนคน
เออ
แล้วคนดูถึงหนึ่งล้านคน
เอาแล้ว โดนแกล้งแล้ว
โอเวอร์
อ่ะรวมทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะอ่ะกี้
เออเออเออ สัญญาก่อน
เจ้าของรายการเอานิ้วก้อยมาสัญญาก่อน
เอออ่ะอ่ะเกี่ยวก้อยเกี่ยว
อะไรอ่ะกลัว
ถ้าฉันพูดอะไรไปต้องทำด้วยนะ
ก้อย เออ
โอ้ย
เพื่อยอดไลค์และยอดวิว ของรายการมากี้กูรู
อ่า
กลัวมาก
กลัวยายหมวยมาก
ถ้ายอดไลค์ถึงหนึ่งล้านคน
หนึ่งล้านคนถ้ายอดคนดู
ชีบิวบวชแล้วสึกไปแล้วใช่ไหม
หนึ่งล้าน ใช่เรียบร้อยแล้ว
อุ๊ยไม่เอา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาออก สึกมาแล้วใช่ไหม
จ้าแม่
ไม่เอา
งั้นเอาวันนี้วันแล้ววันนี้มาเปลี่ยนลุคแล้วใช่ไหม่
เออ ใช
อ่า
ถ้าถึงหนึ่งแสนคนงั้นลุคต่อไปให้มากกี้เปลี่ยนลุคจากสวยหวานเป็นลุค
อ้าวเป็น
ตัวผู้ตัวผู้
ว้าย
เป็นลุคผู้ชายเอาไหม
เออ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 
ถ้า
ได้ได้
ถ้า
เออ
ได้
ใครอยากดูนะช่วยกันกดไลค์แล้วก็ช่วยกดแชร์ด้วยเดี๋ยวคนที่ตัดผมจะเป็นหมวยโซฮอตเองค่ะ
เออ
โอ้ย
เออ อ่ะอ่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์ด้วย
แต่ตอนนี้พี่หมวยดึงจนกูจะตกแล้วว่าเอาดีๆ
อันนี้ก็กลัวแต่ได้บวช
เออนี่กลัวโกนผมเดี๋ยวรอพี่บิวตี้แต่งหน้าทำผมเสร็จนะคะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะคะ
งงมาก
One, two, three, four. สวัสดีค่ะกลับมาแล้วนะคะกับรายการ
เรื่องเล่าสาวสองค่ะ
<laughs>
วันนี้ไม่
เรื่องเล่า
รายการ
วันนี้ได้ได้เป็นการ
สอง
featuring กันได้ไหม
เออเออ
ได้
ระหว่างอะไรนะมากกี้บิวตี้กูรูสองสาวเล่าเรื่องเรื่องเล่าสาวสอง
เออ ตีกูรู เออ
เออกับเรื่องเล่าสาวสองนะคะ
ไม่จริงจริงจริงจะบอกว่าอ่าเรื่องเล่าสาวสองอ่ะจริงๆคือการเพี้ยนมาจากสาวเรื่องอะไรนะของบิวตี้อ่ะ
ก็เรื่องเล่าสาวสองเลยแม่ไม่
เรื่องเล่าสาว
สาวอะไรนะเรื่องเล่า
เพี้ยน
ยายหมวยขโมยรายการ
ไม่ เขาเขาเขาไม่เรียกเพี้ยนเขาเรียกว่าก๊อปยกแผงค่ะ
เฮ้ย สาวสองสาวสองเล่าเรื่องคุยตายแล้ววันนี้จะโดนเก็บลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย
โปเลยอ่ะ
แต่ดีใจนะที่แบบว่าพี่หมวยมาวันนี้แล้วก็เอารายการแบบเรื่องเล่าสาวสองไปทำจนแบบโด่งดังอะไร
เออ เออ
เออ
เงี้ย
ปังกว่า
ใครเป็นใครเป็นพิธีกรรายการเอ่ยรายการเนี้ย
ฮะ
รายการเนี้ยใครเป็นพิธีกรรายการ
นี่
เฮ้ย
เอา
เออวันนี้ดีใจได้มารวม
อืมอืมอืม
ดีใจไหมคะ
ตัววันนี้แขกรับเชิญเป็นใครเนี่ยมากกี้หรือบิวตี้หรือหมวยโซฮอต
อืม มากกี้เออใคร
อยู่กับ
อะ
อ่า
รายการของมากกี
มากกี้บิว้ตี้กูร
แต่ว่าวันเนี้ย
ูรายการศัลยกรรม
ใช
คอนเทนต์ศัลยกรรมที่ไม่ทำให้คุณ
่
ที่ทำให้คุณสวยปัง ไม่พังแน่นอนค่ะ
มากกี้บิวตี้กูรู
อ่า
คอนเทนต์ศัลยกรรม
คอนเทนต์ศัลยกรรม ที่ทำให้คุณ
ที่ทำให้คุณสวยปัง
สวยปังและพัง
ไม่พังแน่นอนค่ะ
สวยปังและพังในหนึ่งเดียว
เพราะเคยพังมาแล้วค่ะ
ใช่เป็นเป็นรายการที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมแล้วก็เป็น
อืมอืม
ค่ะ
เป็นการให้ข้อมูลความรู้สำหรับน้องๆที่ดูอยู่เพื่อเรียกว่า
อืม
เรามีอุทาหรณ์การทำศัลยกรรมมาแล้วไงวันนี้ใครที่ดูรายการนะติดตามไว้เลยอืม
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ finish look ของบิวตี้เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างชอบไหมคะ
เป็นไงบ้าง ชอบมากแล้วก็แบบคือฟินนะจากที่เราไม่ได้แต่งแบบนี้มาแบบตั้งแต่บวชมาจนสึกมาจะครบ
อ่าฮะ
เออ
สองปีอะ
ก่อนนั้น
ไม่กล้าแต่งเลยจริง
สายตาได้อยู่นะเอาดี
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้จะบอกว่าลุคตอนที่ตอนที่ไปปฏิบัติธรรม
ๆค่ะ
ก็คือหน้าเริ่มใส่กราบไหว้แต่พอเนี้ยกลับมาเป็นลุคแบบเนี้ย
ตอน ไม่น่ากลับว่าอีกต่อไปแล้ว
ๆลุคแบบนี้คือลุคแบบไหนคะ
ดูสิ
เป็นไรแม่
อุ้ย
คนลุกอ่ะ
ขนลุกขนลุก
คนลุก
คนลุก
ขอเข้าห้องน้ำก่อนตอนนี้ ก็ยังยืนหนึ่งเหมือนเดิมในเรื่องความในเรื่องความสับความ
เออแม่ขอบคุณค่ะ
ในความ
เสีย
เอาดีเอาดีแม่
สับ
เรียกว่าอย่างที่พี่หนิงบอกว่ามันเป็น inner เนาะ
นี
เหมือนกี้อย่างเงี้ยจะให้แต่งเซ็กซี่ขนาดไหนก็ยังเป็นสาวหวานสาวแบวอืม
่ ใช่ สาวเรียบร้อยแต่อย่าให้หิวนะ
ค่ะ อุ้ย
วิ
แรงมากสองปีแล้วนะด้วยความที่แบบว่าเราสนิทกันน่ะ
<laughs> อือหือ
คนก็อยากรู้มากว่าทำไมพี่บิวตี้ไม่ยอมกลับมาแต่งสวยเห็นแบบแต่งบ่อยๆอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะคือพอเราสึกออกมาปุ๊บเนี่ยเรามีความตั้งใจเลยว่าเราจะไม่มาแต่งหน้าแต่งตัวอะไรอีกแล้วเพราะมันไม่มีอารมณ์ที่จะแต่งจริงๆนะ
อืม มันเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
คือหนึ่งเราไปค้นพบแล้วว่าความสุขอ่ะมันเกิดจากข้างในมันไม่ใช่ความ
ค่ะ
อืม
สุขที่เกิดจากการต้องมาประโคมแต่งตัวสวยเพราะฉะนั้น
เพราะว่าจริงๆบิวตี้ก็ผ่านมาเยอะละ
ค่ะ
ไม่ว่าจะแต่งลุคไหนอะไรคือมันมาเยอะแล้วคราวนี้พอเราเปลี่ยนจากทางโลกไปทางธรรมเราก็ได้เรียนรู้ในทางธรรมหลายๆอย่าง
อืม ใช่แม่
คราวนี้ก็รู้สึกว่าเออความสุขมันไม่ได้แค่แบบเรามาประโคมนั่นประโคมนี่แล้วคราวนี้พอสึกออกมาปุ๊บ
ใช่ ใช่
เราเรามีความสุขมากกว่าการประโคมมาแล้วอะ
ถูก
คราวนี้พอจะให้มากลับมาประโคมอีกเราก็เรารู้แล้วว่ามันมันมันก็แค่ข้างนอก
เหมือนคนที่เคยเดินแล้วก็เก็บหินข้างทางมาใส่ไว้กับตัวตลอดเวลาเก็บความสวยเก็บอันนั้นเก็บนี้
อืม อื ม โอ๊ยดีใจจังเลยได้ได้อืม
แล้ววันหนึ่งใช่วันหนึ่งเก็บมาเยอะๆมันหนัก หนักมากๆจนวันที่เราไปบวชเราเททุกอย่างทิ้งเรารู้อุ๊ย
อืม
มันแค่เททิ้งอ่ะเรากลับมามีความสุขเรากลับมาสบายทีนี้พอเราสึกออกมาปุ๊บมันก็เลยคิดว่าเราจะเก็บหินเอาใส่กับไว้ตัวอีกเหรอเราจะมาแบกสิ่งเหล่านี้อีกทำไมมันก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากแต่งตัวไม่อยากแต่งหน้าไม่อยากแบบดูแลตัวเองก็ปล่อยไปอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
จนจนวันนี้เกือบจะสองปีแล้วที่หลังจากสึกออกมา
อืม
พี่กี้ก็แบบว่าแต่งหน่อยแม่แม่ต้องแต่งแม่ต้องแบบ <laughs>
แต่งหน่อยตือนางเยอะมากเลยนะหมวยจริงๆ นางก็ไม่ยอมสักทีไม่เอาเดี๋ยวคนไม่อยากดูคนไม่อยากรู้เรื่องกูหรอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
จริงๆจริงๆแล้วคนอยากรู้เรื่องนางเยอะ
ไม่
เพราะว่า
คือ
มากเลยนะ
เพราะว่าอันนี้เข้าใจมากกี้นะด้วยความที่แบบเราเคยเที่ยวด้วยกันเห็น moment ที่แบบ ถ้าไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติธรรมก็จะเห็นแบบบิวตี้แต่งตัวสวยสับทำคอนเทนต์นั่นนี่นี่นั่นสนุกสนานกันคราวนี้พอแบบไม่ได้อยู่ใน moment นี้แล้วเราก็อยากให้เพื่อนกลับมาสวย
อืม ใช่
ใช่
คนแบบว่าถามด้วยแบบว่าพี่บิวตี้ล่ะทำไมไม่กลับมาสักทีอยากให้แบบ อย่างเงี้ย
อืม
ความต้องการทางโลกกับแบบว่าสิ่งที่เราไปเรียนรู้มามันสวนทางกันคือทางโลกก็ต้องเข้าใจว่ากลับมาก็ต้องแต่งตัวต้องดูดีต้องอะไรอย่างเงี้ยแรกๆเราก็เอาธรรมมาใช้กับโลกเลยว่าอุ๊ยเราเรียนมาแบบนี้เราต้องใช้แบบนี้แต่ตอนนี้เราจูนทุกอย่างเข้ามาอยู่ตรงกลางพอดีแล้วมันเริ่มปรับตัวครึ่งหนึ่งต้องโลกครึ่งหนึ่งต้องทำ
อืม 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 เอาความพอดีของพอดีมารวมกัน
ใช่เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าแต่งได้แล้ว
เออ
รู้สึกว่าโอเคถ้ามันจำเป็นที่จะต้องแต่งก็แต่ง
อืม
ถ้ามันเป็นงานที่จะต้องทำก็ต้องทำ
พร้อมแล้ว
อืม
อือหือก็ก็เลยมามาอยู่ในโมเมนต์นี้ว่าโอเคถ้าต่อไปใครมีงานอะไรนะคะก็แต่งได้แต่ว่าขอไม่โป๊มากเกินไปแค่นั้นเอง
อ่า
อืม
ถ้าถามว่ารู้จักกันได้ยังไงจริงๆเราสามคนคือรู้จักกันอู้กี่ปีแล้วอะถึงสิบไหม
เกินแม่
น่าจะเกือบสิบ
โอ้โหเกือบสิบเกือบสิบ
ปี
เกือบ
เรียกเรียก
เกินไหมเพราะว่าหนูได้ทิฟฟานี่ตอนปีสองพันสิบ
เกือบสิบ
อันนั้นคือเมื่อสิบสามปีที่แล้ว
อ่า
แล้วก็เริ่มมารู้จักพี่กี้อ่ะตอนปี สองพันสิบเอ็ด
จาก Socialcam นะ
เขาเรียกว่าช่วง
เป็นเอฟ
ช่วงอะไรนะเป็นสาวห้วยขวางไม่หลับไม่
ซีมาก่อนพี่อะ
ใช่ใช่
นอนเป็นช่วงนั้น
สิบกว่าปีแม่
มันจะมีมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราแบบก็มีงานทำทุกวันนะแต่ไม่รู้ว่าห้วยขวางมันมีอะไร
อืมอืม
ไปห้วยขวางทุกวัน
แล้วจะบอกว่ากระเทยอ่ะ
จุดเช็คอิน
กลับตีสามตีสี่
กระเทยอ่ะไม่ว่าจะอยู่หมวดหมู่ไหนนะอยู่กลุ่มไหนนะกลางคืนจะต้องไปรวมกันที่ห้วยขวาง
อืม
จริงๆกลุ่มจะมีหลายคนมากมีปอเปียะเอยตอนนี้ปอเปียะก็ดังไปแล้ว
อืม
ดังแล้ว
มีแล้วมีมีหลายคนมากก็จะไปรวมกันที่ห้วยขวางแล้วก็จะมีพูดคุยกันไปชวนกันไปทำบุญนั่นนี่นี่นั่นไปทำคอนเทนต์นั่นนี่นี่นั่นกัน
เป็นทั้งแหล่งรวมจุดเช็คอินแหล่ง
สายมู
ไปทำบุญ
สายม
ระบา
ู
กัน
ยความทุกข์ความเศร้านั่นนี่คือรวมรถบอกไว้เลยว่าสังคมตอนนั้นที่ที่ได้รู้จักกันคือเกินสิบอย่างที่บอกว่าเกินสิบปี
อืม เกินเกิน
ค่ะ
จนจนบิวตี้แบบเททางโลกไปทางนั้นตอนนั้นเราก็ดีใจดีใจด้วยนะช่วงที่ไปบวชเราก็ไปกันอ่ะ
ดีใจ ไปบ่อย
แล้วคือช่วงที่บิวไปบวชก็คือตอนนั้นมันโควิดเข้าพอดีบวชได้แป๊บหนึ่งมีโควิดมาประมาณสองปีครึ่งพอดี
อืม อืม เออไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือนได้ไปพักตัวเองอะตอนนั้นแล้วพอกลับมาตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็เริ่มกลับมาเป็นปกติอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
รู้จักกับพี่กี้ตอนนั้นจำได้เลยว่าเจอพี่กี้ครั้งแรกนะ
อืม
โซเชียล
เมื่อก่อนบิวจัดรายการ
เออที่บิ๊กซี
อยู่บิ๊กซีเป็นรายการเคเบิลทีวีพี่กี้เขาก็ถือกล่องมิสเตอร์โดนัทมา
อืม อ่ะ
แล้วก็แบบว่าตอนแรกก็ทักมาก่อนว่าเอออยู่ไหนคะอยากไปหานู่นนี่นั่นแล้วก็ไม่
เป็นเพื่อนในเฟซกันตั้งนาน
ไปเพื่อนใน
อืม
แล้ว
เฟซแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะมาหาแล้วสักพักเขามาหาจริงเขาก็ถือมาบิวตี้ชอบมากเลยแล้วก็ให้มิสเตอร์โดนัท
เป็นด้อมช่วงนั้นเป็นด้อม
เป็นน้อง
เป็นดอมเป็น เอฟซี
ถ้าเป็นศัพท์สมัยนี้ต้องเรียกว่าเป็น
ได้เจอนิสาด้วยตอนนั้นอะ
เป็นเอฟซีสมัย
เออ
เอฟ ซี เป็นด้อมเป็นด้อมของบิวตี้กับนิสา
แล้วเราก็ เราก็งงแบบอุ้ยอะไรวะอ๋อขอบคุณค่ะไม่เคยมีใครแบบมาตามเรามาทำอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเห็นแต่งตัวสวยแบบใส่ส้นสูงเดินตลอดเลยอะไรเงี้ย
แล้วพี่กี้เป็นไงบ้างคะตอนนั้น
ตอนนั้นพี่กี้ก็อ่อนปลากลุ่ม
อุ๊ย แรงมาก
ๆอ่าอ่า
อ่ะกี้ต้องยอมรับคือ
อ่ะเมาสิ เมาสิเป็นยังไงบ้าง
คือสมัยก่อนกี้เนาะเป็นลุคดูเป็นผู้ใหญ่เพราะดูลุคเป็นสาวออฟฟิศ
อันนี้
กูก็ว่ากูสวยแล้วนะตอนนั้นนะ
ดูดูสุขุมอ่า
อันนี้พูดถึงอดีตนะคะเนื่องจากเราโกหกไม่ได้เราก็จะขอพูดความจริงก็
ต้องถามขออนุญาตต้องถามรายการเจ้าของรายการก่อนว่า
โอเคโอเค
พูดได้ไหม
จะเอาจะเอาการแฉระดับไหนมีให้เลือกระดับหนึ่งระดับสองระดับสามและระดับห้า
พูดได้พูดได้
เออ
ระดับห้า
เอา
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เอาแฉแบบตามพอดีแล้วกันคือเมื่อก่อนพี่กี้เขาจะเป็นสาวบ้านๆ
อืม
คือเหมือนผู้หญิงเลยเมื่อก่อนเหมือนผู้หญิงนะยอมรับ
อุ้ย
เหมือนผู้หญิงแต่ตอนนี้ก็เหมือนผู้หญิงอยู่
เหมือนผู้หญิง เหมือนผู้หญิงมากขึ้นแต่เหมือนผู้หญิง feel แบบว่ามีโหนกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย feel
หน้าอิ่มหน้าอิ่มอืม
หน้าเทา แก้มแก้มคือสีส้มส้มที่เป็นส้มนีออนปากแบบว่า
อุ้ย
ส้มอะไรอย่างเงี้ยคือแต่งตัวแต่งหน้าไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออจนแบบพี่กี้เริ่มพัฒนาตัวเองแล้วทุกวันนี้พี่กี้เปลี่ยนไปแทบจะแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
เออ
อืม
คือแบบ transformer ทุกอย่างใหม่หมดทั้งแบบรูปร่างหน้าตาทุกอย่างคือเมื่อก่อนออนป้าใช่ไหมตอนนี้ออน baby จ้ะ
on baby
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่ children นะ baby เลยแบบทารกอ่ะ
ชอบการฉีด อ่าฮะ
<laughs> โลกค่ะ
จริงๆก็อยู่กับเพื่อนนั่นแหละก็เป็นกระจกให้เรานะจริงๆ
อืมอืม
อืม
แล้วอะเหมือนแบบกี้ชอบถามพี่บิวเนอะเพราะว่ากี้แบบไม่มั่นใจในตัวเองบอกพี่บิวแต่งหน้าอย่างนี้ดีไหมพี่บอก ไม่ดี
อืม
หน้าเหมือนแบงค์เทาแบงค์พันเลยหน้าเทามาก
เหรอ
แต่ถือว่าถือว่ามากี้ก็คือวันนี้ให้สมชื่อรายการเลย คือรู้แบบจุดด้อยตัวเองนั่นเนี่ยคือสมัยก่อน พูดได้ไหม
ไม่ใช่ ได้แม่มามาถึงขนาดนี้แล้ว
พูดได้ไหมพี่จี้ได้ แนะนำเลยไม่ได้เลยนอยต้อง
อ๋ออ๋ออ๋ออืมอืม
นอยเป็นคนขี้นอย
นอยแบบ คือบางครั้งเพื่อนเพื่อนใกล้ๆตัวบางบางถ้าเป็นบางคนนะเขาจะไม่กล้าบอก
อืม
แต่พอเราแบบเนี้ยวิกกี้เพิ่มอย่างนี้สิทำตรงนี้นี่นี่สิแต่บางคนคือพอเราบอกไปตรงๆเขาก็จะรู้สึกว่าเขานอย
อืม อืมอืม
แต่จริงๆพอนอยมาถามว่าเขาไปทำไหมเขาก็ไปทำพอทำมาเราก็อยากเหมือนเหมือนอย่างเงี้ย
เขาไปเปลี่ยนอ่า
เฮ้ยกี้ก่อนหน้านี้ กี้ลดน้ำหนักเราอีกไหมไม่กูไม่เป็นไรกูกูสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สวยแบบนี้
อืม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 
กูสวยแบบนี้กูสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนมีหลัวชีมีหลัวชีก็จะให้ให้หลัวไปซื้อแต่ของขนมหวานนะ
อ่า
ขนมหวานแบบโรตีเอยเดี๋ยวอยู่ให้ขวัญแล้วเราก็นั่งดูกี้มันอ้วนนะไม่กูจะกินกูจะกินแต่พอเราติติเรื่องหุ่นไม่ได้ไม่ได้เลยห้ามบูลลี่ห้ามบูลลี่
อ๋อ อ่าอ่า อืมร้องไห้
ร้องไห้
แต่ตอนนี้ก็คือสวยสับเอลสิบห้าอืม
เอออ่ะเร็วเร็วโชว์โชว์
ชอบการฉีด เมาพอหอมปากหอมคอละเดี๋ยวให้หมวยไปพักก่อนนะ
อ่ะจริงๆมีเยอะกว่านี้เดี๋ยวไงไปติดตามหมวยในเทปวันนี้ตั้งใจคือเรามาถ่ายกันสองเทปก็
เออ เทปหน้า
อืม
คือนำมา featuring กันเดี๋ยวยังไงถ้าใครอยากฟังการแกงของหมวยนะติดตามที่เทปหน้า
รับรองว่าเผาแบบดุเดือดเผ็ดมันแน่นอน
เผาจนต้องปิดรายการไปเลยแต่เจอกัน
โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะแต่วันนี้ขอบคุณพี่หมวยมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ อ่ะแล้วเดี๋ยวไปพบกับผู้ใหญ่นะคะที่เป็นบุคคลสำคัญในชีวิตของพี่บิวคนหนึ่งเลยนะ
อืมคนนี้ขาดไม่ได้นะเป็นคนปลุกปั้นตั้งแต่แบบว่าจากบนพื้นนี้แล้วหยิบขึ้นมาให้แบบลอยสู่ดาวได้
ใช่ เป็นบิวตี้ชัญญา
เดี๋ยวไปพบเขากันเนาะ
โอเค ได้ค่ะค่ะวันนี้ก็มาใช้สถานที่พี่หนิงนะคะร้านวันชายสวยงามมากนะแม่เนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแม
พี่หนิงเป็นไงบ้างคะ
่
สบอ๋อตอนนี้ก็สบายดีนะคะ อัปเดตชีวิตก่อนสบายดีค่ะ แต่วันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้างคะ
ค่ะพี่บิว
ต้องบอกก่อน
ก็คือไอ้นี่ไงถาม
มีมีมีเปลี่ยนแปลงลุคของพี่บิวใช่ไหมคะ
ใช่รู้สึกไงบ้างที่พี่บิวแบบว่าเปลี่ยนแปลงกลับมาสวยแล้วเพราะว่าแม่หนิงก็เป็นคนปลุกปั้นพี่บิวเนาะในการประกวดมิสทิฟฟานี่
ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะว่าจะออกมาลุคไหน เพราะว่า เขาไม่ได้แต่งตัวแต่งหน้ามาประมาณสิบสามปีแล้วเนาะ
นาน
ฮะ
เพราะสิบสามใช่เพราะสิบสามปีเนี้ยมันก็จะทำให้แบบเรารู้สึกว่าแบบ
มาก
เออ แต่เราก็เชื่อใจเล็กๆแหละว่าลูกสาวเราสวยเสมอ
เอ๊
เฮ้ย
ไม่ว่าทั้งทางโลกและทางธรรม
ดันยาละ
ฉี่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 
กอดหน่อยกอดหน่อยคุณแม่
เอาสั่งให้ก่อนแล้วนะ
กอดหน่อย
สั่งให้ก่อนแล้วนะหนึ่งออ่ะ
กอดกันหน่อย รักลู
เออรักโลก
ก
รักลูก
ในรอบในรอบสองปีนะที่เห็นพี่บิวลุคนี้
ใช่ก็ตั้งแต่ไปบวชมาก็ ไม่ได้แต่งเลยมีแบบว่าน้อยมากๆโอกาสคือ
อืม
ค่อนข้างเขินเออแต่ครั้งนี้ก็คือยอมเปิดใจเพื่อคุณมากกี้แล้วก็มาลำลึกความหลัง
ใช่
เออ
ของพี่หนิงด้วย
เอาตรงๆคือก่อนหน้านั้นน่ะเคยบอกแล้วเคยบอกว่าพี่บิวเรามาทำลุคนางงามกันอีกไหมพี่บิวบอกว่าอย่าพึ่งเลยแม่เพราะว่าเราก็จะเพิ่งจะพ้นจากทาง
ค่ะ ค่ะ
ทางธรรมเนอะแล้วอยู่ดีๆมาแบบ
ครับ
เปลี่ยนลุคเลยเนี่ยคนดูเขาจะแบบ เอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เข้าใจเขาเพราะว่าการช่วงชีวิตหนึ่งที่เขาได้ไปศึกษาธรรมะศึกษาพระธรรมเนี่ยเราทุกคนก็อนุโมทนาบุญกับเขาด้วยทุกๆคนเพราะว่าสิ่งที่เราได้กลับคืนมามันปริ่มใจแล้วก็มันมีความสุขในฐานะที่เราเป็นคุณแม่เนี่ยเราก็มีความสุขแล้วก็ปริ่มใจที่ลูกอ่ะได้ทำในสิ่งที่เขาตั้งใจ สิ่งที่เขาหวังซึ่ง มันอาจจะเป็นช่วงชีวิตเล็กๆแต่มันเป็นภาพความทรงจำที่ทุกคนจะต้องตราตรึงในตลอดชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากค่ะ
ซึ้งมากแม่
ค่ะ
อ่ะแล้วลุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะแม่
วันนี้สวยมากเลยก็ดูสวยสง่าแล้วก็ดูแบบ
ค่ะแม่
ดูเป็นนางพญาเหมือนเดิมนะนางพญาเหมือนเดิมนะคะบิวตี้ชัญญา reunion อีกแล้วเห็นไหมคะ
โอ้ ไม่คือตอนแรกอะต้องบอกอย่างนี้ว่าค่อนข้างคิดมากคิดหนักมากๆเพราะว่าการที่จะมาแต่งตัวสวยๆอะเราก็แบบหนึ่งเราไม่มีหน้าอกแล้วสองจะให้เรากลับมาโชว์เนื้อหนังมังสาเยอะๆเหมือนเดิมอะเราก็ไม่กล้าที่จะทำณตอนนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
อือฮึ
มาถึงหาพี่หนิงปุ๊บก็แบบปรึกษาพี่พี่หนิงหนูใส่ชุดไหนดีที่แบบมันจะพอรอดแล้วคือด้วยสัดส่วนอะไรเงี้ยมันไม่มันไม่เหมือนเดิมแล้วด้วยความสวยของเราที่มันแบบก็ไปตามกาลเวลาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เหมือนเดิมแล้วแม่เอาจริง
ก็เออทีเนี้ยก็เลยพี่หนิงก็เลยแนะนำให้ใส่ชุดนี้เนาะเพราะว่ามันก็
ใช่
มันก็ดูแบบเรียบร้อยในระดับหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็ดูเป็นตัวเขาด้วยในระดับหนึ่งตัวเขาเขาจะมีวิญญาณของเขาอยู่แล้วว่าเขาใส่ชุดอะไรเขาก็จะรู้สึกว่าชุดเนี้ยมันต้องวางลุคยังไงวางตัวยังไงเขามีวิญญาณของการเป็นนักแสดงการเป็นนางงามของเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะแบบว่าใส่ชุดสไตล์ไหนเขาก็จะเพราะว่าเราถ่ายทอดไว้หมดแล้วคายตะขาบไว้เรียบร้อยแล้ว
วิญญาณปีศาจ
<laughs> ตั้งแต่สิบสามปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยทายาทอสูรไป
ทายาทอสูรนะแม่เนาะ
ต่างกันเยอะไหมคะกับอีกเมื่อกับเมื่อสิบสามปีที่แล้ว
อีก นับณวันนั้นนะคะจนถึงวันนี้ สำหรับความทางด้านจิตใจบิวก็ยังเป็นบิวคนเดิมที่พี่หนิงรักแล้วก็รักเสมอรักที่สุดเสมอเพราะว่า
ซึ้งมาก
บิวจะเป็นพี่หนิงจะเป็นคนสอนด้วยทั้งทางโลกและก็ทางธรรมบิวตี้จะมาตั้งแต่ตอนแรกที่เจอกันเนี่ยจะเป็นอะไรที่ตั้งแต่ เด็กกระโปโลมาเลยเที่ยวด้วยอะไรด้วยทุกอย่างคือเราก็ตบในความเป็นตัวเขาไม่ใช่ตบกรอบตบให้เข้ากรอบในความเป็นตัวเขาไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องการใช้ชีวิตการประกวดทุกสิ่งทุกอย่างการวางตัววางลุคทุกอย่างเราสอนเขาหนึ่งปีเต็มๆที่เขาอยู่กับเราสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยเราสอนเขาตั้งแต่ต้นจนจบจนทำให้เขาเป็นชีวิตของเขาณวันนี้สิ่งที่เรามอบให้กับเขาอ่ะมันไม่ใช่เพียงแค่การเป็นพี่เลี้ยงนางงามหรือเป็นแม่อย่างคนเดียวแต่เรามันเปรียบเสมือนกับให้เขาอ่ะได้ดำเนินชีวิตของเขาต่อไปซึ่งหนึ่งในความภูมิใจของเราเนี่ยก็คือการที่เขาได้บวชทดแทนบุญคุณคุณแม่คุณพ่อเขาโกนหัวยอมสละโกนหัวเพื่อที่จะเข้าสู่ทางธรรม
ตบเลย
ส่วนวันนี้ที่เลือกชุดนี้แล้วก็เลือกเลือก finish look เป็นชุดนี้เพราะว่าหนึ่งคือไม่อยากให้โป๊มาก เพราะว่าด้วยทุกความเป็นบิวตี้เนี่ยรู้สึกว่าเออเขาก็มีความเซ็กซี่เบาๆอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็เปิดเนื้อหนังมังสานิดนึง แต่ว่าเอาเอาเอาให้พอประมาณพองามให้เขาด้วย
แค่นี้ก็เซ็กซี่แล้วนะเออ
ใช่ คือเซ็กซี่ไม่เซ็กซี่ค่ะคุณน้องมันอยู่ที่สายตาและ inner เขาจะเป็นคนที่มีความเซ็กซี่ด้วย
สายตา เออ
inner ของเขาอยู่แล้ว ไม่ว่าแบบเขาจะยืนเฉยๆแต่ตาเขาอ่ะหนึ่งสองสาม
เอ
นี้่
ย
เขาได้เสมอ โอเค
แต่จริงๆนะที่บอกว่าบวชทดแทนพ่อแม่
ค่ะ
จริงๆมีหนึ่งในนั้นมีพี่หนิงพี่มดด้วยนะ
ขอบคุณค่
เฮ้ย
เพราะว่าทุกครั้งที่ปฏิบัติอ่ะจะนึกถึงผู้มีพระคุณทุกคนคือไม่ลืม
ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใครเลยตั้งแต่แบบพี่เอใหญ่พี่เอเล็กพี่ตะพี่หนิงทุกคนที่แบบว่ามีส่วนที่เข้าผ่านเข้ามาในชีวิตเราแม้กระทั่งว่าศัตรูที่เราเคยบาดหมางใจกันเมื่อก่อนอะไรเงี้ยก็จะแบบทุกครั้งจะปฏิบัติแล้วจะแบบอุทิศบุญให้ตลอดคือไม่ได้จำกัดว่าแค่เป็นพ่อแม่อะไรเงี้ยอย่างพี่กี้
ค่ะ
อืม
เนี่ยบางครั้งตอนบวชพี่พี่กี้จะมีแบบเรื่องทุกข์ใจบ่อยๆพี่เจนพี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าเหมือนแผ่เมตตาอุทิศบุญให้แบบเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆคนเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะยังไงนะคะฟิลฝากผลงานนิดนึงค่ะตอนนี้มีอะไรบ้าง
ผลงานจริงๆตอนนี้ถ้าเป็นส่วนตัวก็จะมีในส่วนของเปิดช่อง YouTube ชีบิว Story ไอ
ค่ะ
จี ก็ชีบิว Story TikTok ก็ชีบิว Story หรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage ชีบิว Story แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเฟซที่ใช้มาตั้งแต่เริ่มเลยก็จะเป็นเฟซชัญญาเด่นฟ้านภาพลค่ะ
เอ๊ะชื่อใครตั้งชื่ออ่ะชื่อเนี้ย
ชื่อเพราะไหมคะ
ชื่อไหมคะไหมคะ
ชัญญาแปลว่าผู้หญิงอันเป็นที่รักค่ะก็ฝาก
ใช่ค่ะ
ไว้ด้วยนะคะรักเด็กคนนี้สักคนนะคะ
ได้
แล้วก็ฝากร้านพี่หนิงด้วยนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ เพจพี่หนิงนะคะก็จะเป็นเอ่อหนิงวันชัยก็เป็น Facebook นะคะวันชัยเต็มธนทรัพย์ แล้วก็ ไอ จี นะคะวันชัย underscore evening gown นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากสถานที่ด้วยสถานที่สวยๆที่ห้องเสื้อวันชัยนะคะ ถนนนางนิวาสลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
สุดท้ายนะคะ อยากให้กี้สัมภาษณ์ใครนะคะ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ด้วยกี้ตลอดจริง
ฝากติดตามพี่กี้ด้วยเพราะพี่กี้อะตั้งใจทำคอนเทนต์ทุกคอนเทนต์เพื่อคนดูทุกคนคือนางจะพยายามหาคอนเทนต์เชื่อไหมนางให้บิวอะ
ๆอุ้ยจะร้องไห้
มาถ่ายรายการนางพูดแบบแม่แม่มาถ่ายเหอะมาช่วยลูกหน่อยแล้วเราเราเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความพยายามของพี่กี้มากๆเราเลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราจะมาแบบช่วยเพื่อนเราแล้วคือพี่กี้ลงทุนมากคือทุ่มทุนกับเงินในการถ่ายทำเยอะมากๆเพราะฉะนั้นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะพี่กี้ด้วยเป็นกำลังใจให้นางด้วยนะเพราะว่านางเป็นคนขี้อายมากแต่นางยอมที่จะมาทำตรงนี้เพื่อทุกๆคนแล้วก็เพื่อพัฒนาศักยภาพ
อยากให้ทุกคนช่วยติดตามแล้วก็สนับสนุนมิกกี้ด้วยนะคะ
คุณค่ะ
ค่ะฝากพี่กี้ด้วยนะคะ
ซึ้งมากร้องไห้แล้ว
ซึ้งมาก
และตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ